ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับกับผมอีกเช่นเคยครับช่อง
สั่งทีแนวนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่ายดีแทคนะครับก็จะเป็นการทั้งหมดเจ็ดตัวเจ็ดรหัสนะครับทุกคนจะไปรับชมรับฟังนะครับก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด subscribe และกด
ติดตามกันด้วยนะครับ และทุกครั้งนะครับก่อนที่จะกดสมัครทุกครั้งนะครับก็ไม่ควรมีเงินติดค้างไว้ในซิมนะครับเผื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับ ในเน็ตของ ดี แทค นะครับก็จะมีทั้งรหัสเน็ตตัวใหม่และก็รหัสเน็ตตัวเก่านะครับแต่ก็ยัง กดสามารถใช้งานได้อยู่นะครับพร้อมแล้วนะครับไปรับชมเน็ต ดี แทค ตัวที่หนึ่งกันเลยครับ เน็ต ดี แทค ตัวที่หนึ่งกดดอกจัน หนึ่งศูนย์สี่ดอกจัน แปดห้าศูนย์สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสองกิกระยะการใช้งานนานเจ็ดวันนะครับเน็ตตัวที่สอง เน็ตตัวที่สองกดดอกจันหนึ่งศูนย์สามดอกจัน หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว ห้าร้อย เอ็ม บี ระยะการใช้งานนานหนึ่งวันนะครับเน็ตตัวที่สาม เน็ตตัวที่สามกดดอกจันสองสองสองดอกจัน สี่แปด สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสิบกิกระยะการใช้งานก็นานเจ็ดวันนะครับเน็ตตัวที่สี่ เน็ตตัวที่สี่กดดอกจันสามเก้าเก้าดอกจัน หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ต ความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานนานหนึ่งวันนะครับเน็ตตัวที่ห้านะครับ เน็ต ตัวที่ห้ากดดอกจันสองสองสองดอกจัน สี่หกสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสิบกิกระยะการใช้งานนานเจ็ดวันนะครับเน็ตตัวที่หกนะครับ เน็ตตัวที่หกกดดอกจันหนึ่งศูนย์สามดอกจัน แปดสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานนานหนึ่งวันนะครับเน็ตตัวที่เจ็ดนะครับ เน็ตตัวที่เจ็ด กดดอกจันสองสองสองดอกจัน สองเจ็ดห้าสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสิบกิกระยะการใช้งานนานเจ็ดวันครับก็ครบไปทั้งเจ็ดตัวเจ็ดรหัสแล้วครับก็ลองกดสมัครกัน ดูให้ครบทุกตัวทุกรหัสนะครับเผื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานได้นะครับส่วนใครกดได้ก็ยินดีด้วยนะครับส่วน คนที่กดไม่ได้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ